และตอนนี้ถึงเวลาแล้วค่ะกับช่วง Q&A สงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุค่ะ สวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีครับคุณอาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณอาครับวันนี้จะมาพูดถึงน้องแต้วสุดาพรศรีสอนดีครับ
ครับ
คนนี้นี่คือพูดถึงกีฬาเอเชียนเกมก่อนดีกว่านะครับเคยได้รางวัลเหรียญเงินนะครับกีฬาเอเชียนเกมในปี 2018 ที่ผ่านมา
ที่จาการ์ตา
ใช่ครับผมแล้วก็มาพูดถึงล่าสุดเลยโอลิมปิกเพิ่งคว้าเหรียญทองแดง
ค่ะ อื้อหือเชียร์กันทั้งประเทศแบบ
ใช่คุณอา
ใจเต้นเลยอะค่ะ
ในสายตาคุณอาว่ามัน สมควรไหมครับ
สมควร
แมตช์นั้นเอกฉันท์ไหมหรือยังไง
ดูแล้วถ้าพูดแบบไม่เข้าใครออกใครนะออกได้3หน้าเลย
อืม
แพ้ชนะเสมอได้หมดแต่มวยสากลเนี่ยสมัครเล่นเนี่ยไม่มีเสมอไง
ไม่มีเสมอ
อืม
มันอยู่ที่กรรมการว่าเขาจะให้ยังไง
ครับ ใช่
มวย ออกอะไรก็ได้ออกอะไรก็ได้ ให้เราชนะเราก็ดูไม่น่าเกลียด
อืม
อืม
ได้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าหลังจากจบยก3แล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่า เคลลี่แฮริงตันไม่ได้ดีใจมากนะ แต้วซะอีกที่แสดงความดีใจมากกว่า
ครับ
ใช่เพราะน้องอาจจะมั่นใจขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะคุณอา
ผมดูผมก็ยังคิดว่ามีโอกาส ถ้าไม่มีการเมืองอะไรอยู่ข้างหลังนะ
อ่า
เราก็คิดเยอะไปอ่ะอาจจะคิดเยอะไปก็ได้เพราะว่ามันมีการเมืองอยู่หลังกีฬาอยู่เรื่อยๆ
ครับสำหรับผมนะผมก็ชอบการตัดสินแบบสมัยก่อนนะ
ค่ะ
ที่ต่อยแล้วคะแนนขึ้นเป็นหมัดๆเลยอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
ห้ากรรมการ 5ท่านกดต้องให้กดพร้อมกัน3ท่าน
ครับ
คะแนนถึงจะขึ้น
ครับ
ก็ดีเพราะฉะนั้นยัง
แต่ตอนนี้คือจะบอกตอนช่วงพักยก
คือใช้สายตาใช้ทัศนะแล้วก็ใช้ความจำ ว่าเอ้ยมันควรจะเป็นยังไงยังไงยังไง
อืม
มันใช้ใจใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกมากกว่า
มากกว่า มากกว่าการกดที่เห็นขณะนั้นเลยอะไรเงี้ยเนาะฮะ
ครับ
ก็นั่นคือเหรียญทองแดงที่ผ่านมาล่าสุดของโอลิมปิกของน้องแต้วนะครับผมแต่ว่าถ้าพูดถึงอีก3ปีข้างหน้าแล้วครับคุณอาครับ
ใช่
ที่ปารีส
ค่ะ
ใช่ครับคุณอาคิดว่าน้องแต้วจะสามารถกลับมาสู้ได้อีกครั้งไหมครับ
ตอนนี้30อีก3ปี33
ครับ
ไหวไหมคุณอา
ดูความเป็นผู้หญิงมาดแมน
ค่ะ
ดูความรักในการชกแล้ว น่าจะไหวและถ้าหากว่าดูคู่ต่อสู้ของแต้วเนี่ย
อืม
ในรอบ semi-final ได้เหรียญทองแดงดูบนแท่นจะเห็นเลยว่ามีคนหนึ่งได้เหรียญทองแดงพร้อมกับแต้วคราวนี้อายุ40ปี
อืม
ครับ
เป็นนักมวยฟินแลนด์
โห
เข้าถึงรอบ semi-final
ค่ะ
อืม
แล้วแชมป์แฮริงตันอายุ31ปี ก็จะแก่กว่าแต้วนิดหน่อยเมื่อแต้วไปชกที่ปารีสดังนั้นต้องถามหัวใจแต้วก่อน
ค่ะ
ว่าแต้วยังมีความสุขในการชกมวยหรือเปล่า ถ้ามีความสุข
อืม
ยังชกได้เรื่อยซ้อมด้วยความรักซ้อมด้วยความสุข เขาก็ไปได้ถึงโอลิมปิกที่ปารีสอย่างแน่นอน
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นถือว่าอายุ33ก็ยังไม่ได้แบบแก่เกินไป
เพราะว่าตอนนี้คือ อายุไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วตอนนี้
แล้วระหว่างทางเนี่ยปลายปีนี้ก็มีซีเกมที่เวียดนาม
ครับ
ปีหน้ามีที่หางโจวที่เมืองจีนเอเชียนเกม
เอเชียนเกม
ค่ะ
ปีถัดไป ชิงแชมป์โลกมีกิจกรรมให้ทำอยู่ตลอดเวลา
เหมือนได้ซ้อมตลอดไม่หยุดเลย
ได้ซ้อมได้เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
ครับ
อืม
ก็ขอให้น้องแต้วฟิตตลอดปีแล้วกันนะครับผมแล้วก็เก็บเหรียญในระหว่างการแข่งขันที่จะรอโอลิมปิกมาทั้งเอเชียนเกมทั้งซีเกมใช่ไหมคุณอา
ใช่
ครับ
ครับก็ขอให้ฟิตไปเรื่อย
เออ ใช่เพราะว่า
แล้วมวยสากลสมัครเล่นเนี่ยชกแค่3ยกไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
12ยกความบอบช้ำมันไม่เหมือนกับมวย
ค่ะ
อืม
อาชีพ
ค่ะ
ดังนั้น ถ้ารักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีที่สำคัญที่สุดก็คือความสุขและความรักในการชกในการซ้อมมีหรือเปล่าถ้าตราบใดยังมีความสุขความรักในการซ้อมอยู่เนี่ยไปได้แน่นอนอายุ33ไม่เป็นปัญหา
ใช่แล้วก็เชื่อว่าอย่างที่คุณอาบอกเนาะระหว่างทางมันมีหลายแมตช์ที่จะต้องแข่งขัน
ใช่มันเป็นความท้าทายอยู่ตลอดเวลา
ใช
ครับผม่
แล้วกำลังใจน้องก็ดีด้วยนะคะ
ใช่
ครับ
อืม
ก็
เพราะว่าชกคราวนี้พอชกเสร็จแล้วได้เหรียญรางวัลมาเนี่ยมันเห็นหน้าเห็นหลังสำหรับฐานะความเป็นอยู่
ค่ะ
อนาคตที่มั่นคง
ค่ะ
ครับ ก็มีกำลังใจมากขึ้นด้วยแหละ
เนาะ ใช่
แล้วขอให้น้องแต้วมีกำลังใจในการฝึกซ้อมแล้วก็ พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมจะได้นำเหรียญทองกลับมาฝากคนไทยเรา
ใช่แล้วค่ะวันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณอาพิษณุมากๆนะคะขอบคุณค่
นะครับ ขอบคุณมากครับคุณอาครับ
ดีครับ
ะ
ครับแล้ววันนี้ครับเวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่กับพวกเราครับทุกวันเสาร์ 8 โมงตรงทางช่องวัน31แห่งนี้กับรายการสปอร์ตปังปัง
ปอดปังปัง
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ